สวัสดีครับ ผมชื่อนายธราเทพยิ้มเจริญ รหัส หกห้าสี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหก ครับ เป็นคนจังหวัดสงขลา ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา คณะวิทยาการจัดการ สาขานิเทศศาสตร์ครับ อาชีพที่ผมสนใจนะครับ ก็จะเป็นอาชีพช่างภาพนะครับ ช่างภาพ พรีเวดดิ้ง แล้วก็ Portrait นะครับ ซึ่งผมก็ถ่ายภาพมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มถ่ายมาตั้งแต่ประมาณ ม สี่ นะครับ จนถึง ตอนนี้ก็ปีสามแล้วนะครับ ก็ถือว่านานพอสมควร นะครับ ส่วนจุดเด่นของผมนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมานะในการทำงานมีความอดทนสูงนะครับ สามารถรับแรงกดดันได้ แล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างตรงเวลาครับ ผลงานของผมที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงประมาณปีหนึ่งจนถึงปีสามนะครับ ก็จะเป็นภาพ ส่วนใหญ่จะเป็นภาพ Portrait ภาพ งานแต่ง พรีเวดดิ้ง นะครับ บางงานก็ รุ่นพี่ชวนไปถ่ายบ้างนะครับ แล้วก็จะมีที่ลูกค้าจ้างอะไรแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูนะครับ ซึ่งภาพที่ผมถ่ายก็จะเป็นแนวภาพ art art เป็นภาพที่แบบเล่นกับสีแสงองค์ประกอบ นะครับ มีความ ฉูดฉาดนะครับ ซึ่ง ถ้าถามว่าผมอยากจะฝึกงานในด้านไหนก็ผมอยากฝึกงานใน งานสายงาน พรีเวดดิ้ง งานแต่งนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ ชอบถ่ายงานแต่ง แล้วก็ คือเหตุผลที่ชอบก็เพราะว่า ผมชอบโมเมนต์ ความสุขของบ่าวสาวนะครับ เพราะว่ามันเป็น ช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งที่ ได้แต่งงานนะครับผม แล้วก็ผมชอบที่จะบันทึกภาพความทรงจำเหล่านั้นไว้นะครับ ซึ่งสถานที่ผมอยากจะไปฝึกก็คือพัทลุงเวดดิ้งครับ ก็เพราะว่า ผมชอบสไตล์งานของ พัทลุงเวดดิ้ง แล้วก็ สไตล์งานของผม คิดว่าอยากจะเอาความรู้ความสามารถที่ไปฝึก มาพัฒนาต่อยอดในงานของตัวเองครับ แล้วก็อยากจะพัฒนาจุด ด้อยของตัวเองให้ มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ ความคาดหวังในการไปฝึกงานก็คือนำความรู้ความสามารถมาต่อยอด ในงานของตัวเองครับ แล้วก็อยากจะเปิดร้าน พรีเวดดิ้ง เป็นของตัวเองครับ เพราะว่า อยากจะต่อยอดในอาชีพของตัวเองครับให้มั่นคงครับ แนวทางในการไปให้ถึงจุดมุ่งหมายนะครับ ก็คือการฝึกฝนครับ นำจุดข้อผิดพลาดของตัวเองมาพัฒนาแล้วก็ต่อยอดให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่รับชมคลิปของผมจนจบ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเรียนครับ สวัสดีครับ